สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้กลับมาพบกับแป้งอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ นี่เป็นการพยากรณ์ชาวราศีสิงห์และลัคนาสิงห์นะคะ ประจำปักหลังของเดือนกุมภาพันธ์ มาดูไพ่พลังงานของคุณชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์ค่ะ ว้าวสิบถ้วย พลังงานของคุณเป็นพลังงานที่ดีนะคะสิบถ้วย ความสุข ความสบายใจ ความสมหวัง ความสมหวังในจิตภายในจิตใจ ใช้คำนี้เลย สถานการณ์ความรักของคุณล่ะ ถึงจะมีปัญหา คุณก็พยายามจะควบคุมความสัมพันธ์นี้ได้ บางท่านคุยกับชาวราศีธนู บางท่านคุยชาวราศีกัน บางท่านคุยกับชาวราศีกุมลัคนากุม ถึงจะมีปัญหาในความสัมพันธ์นี้ คุณก็สามารถ เคลียร์ได้หรือควบคุมได้ บางคนคุณรู้ทั้งรู้ว่าคุณถูกวางตัวเป็นช้อย คุณก็สู้แบบ สู้แบบก็เลยนะ สู้แบบ สู้แบบใช้จิตวิทยาในการสู้กับความสัมพันธ์ตรงนี้ หรือในการแข่งขันตรงนี้ นะคะ อืม คุณใช้จิตวิทยา จิตวิทยาในการ สร้างสรรค์ความสัมพันธ์นี้ ให้อยู่ในความสัมพันธ์ที่ไปในทิศทางที่ไม่เพ้อฝัน มองทุกอย่างตามความเป็นจริง นะคะ อืม อืม แต่ในขณะเดียวกันคนคนนี้ก็ทำให้คุณรู้สึกเบื่อ เหมือนมามาไปไปผุผุโผล่โผล่ นะคะ อือฮึ คุณเองน่าจะเป็นคนไปรู้ด้วยซ้ำว่าเขาเองก็ มีใครคุยหรือว่ามีคนเข้ามาหาเขา แต่คุณก็เลือกที่จะเงียบไว้ก่อนและรอดูเหตุการณ์นะคะ แต่ไพ่บอกว่าตอนนี้คุณนิ่งเงียบไว้ก่อนรอดูเหตุการณ์ แต่ถ้าเกิดปัญหาความสัมพันธ์ขึ้นมาเมื่อไหร่แล้วก็ คุณก็พร้อมที่จะไฟกับเขา และมีวิธีในการปราบเขาให้อยู่หมัดเหมือนกันนะคะ อืม อ่า อือฮึ สถานการณ์ความสัมพันธ์ของคุณเนี่ยมีเกณฑ์ที่เขาอาจจะเคยทำพลาดมาแล้วครั้งหนึ่ง แล้วคุณอาจจะมีวิธีการในการปราบเขาทำให้เขาอยู่หมัดไปมาแล้วก็ได้นะ อืม นะคะ อ่ะ ทีนี้มาดูกันต่อว่าเขาคิดยังไงกับคุณชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์ เขามองว่าคุณมีความเหมาะสมกับเขาในทุกๆด้าน อืม ราชินีถือไม้เท้า ราชินีถือไม้เท้าและราชาถือดาบ เขามองราชาถือถือถือไม้ขอโทษทีค่ะ เขามองว่าคุณมีความเหมาะสมกับเขาในทุกๆด้านในหลายๆอย่าง ถ้าก่อนหน้านี้ความสัมพันธ์ของพวกคุณมีการนอกใจกันมีปัญหาต่างๆกัน เขาพร้อมที่จะทิ้งสิ่งเหล่านั้น เพื่อที่จะกลับมาเริ่มต้นใหม่กับคุณนะคะ ให้มันไปในทิศทางที่มันดีขึ้นเนี่ย มันจบที่สี่ไม้เท้า นะคะ อืม อือฮึ ถ้าพวกคุณมีปัญหากับเรื่องของการเจ็บป่วย เขาเจ็บป่วย แล้วคุณไปดูแลเขา สิ่งนี้มันเป็นสิ่งที่ทำให้เขาอ่ะบอกว่าเขาประทับใจ เรียกว่าเขาอ่ะประทับใจในในตัวของคุณเนี่ยเขาประทับใจในตัวของคุณ นะคะ รู้สึกเขารู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่เออสุดท้ายก็เมียเราเนี่ยว่ะที่ดูแลเรา หรือสุดท้ายที่สามีเรานี่แหละที่ดูแลเรา อือฮึมันทำให้เขารู้สึกประทับใจในตัวคุณ อ่ะทีนี้มาดูแนวโน้มนะคะที่จะเกิดขึ้นกับชาวราศีสิงห์และลัคนาสิงห์ อืม ว้าว อืม จริงด้วย อืม หนึ่งใบจ้ะ โอเคค่ะ ความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีสิงห์และลัคนาสิงห์อย่างที่แป้งบอกอ่ะ ก่อนหน้านี้ความสัมพันธ์มันถ้ามีการนอกใจกันเกิดขึ้น หรือมีปัญหารักซ้อนเกิดขึ้นในความสัมพันธ์นี้ ตอนนี้ความสัมพันธ์มันกลับมามีความสุขถูกไหม แต่สิ่งที่เกิดขึ้นมันมีเกณฑ์ที่ความสัมพันธ์นี้จะกลับมาอีกครั้งหนึ่ง ความรักความรักซ้อนนั้นจะกลับมาอีกครั้งหนึ่ง นะคะ แล้วทำให้ความสัมพันธ์นี้มีการที่แอบไปทำอะไรลับหลังกันอีกแล้ว นะคะ อืม แล้วทำให้เกิดความไม่สบายใจกันอีกครั้งหนึ่ง ถ้าคุณเป็นถูกกระทำ ถ้าคุณเป็นฝ่ายถูกกระทำ คุณเองจะเงียบ คือรู้แต่เงียบ บางท่านคุยชาวราศีมิถุนลัคนามิถุน แต่ถ้าตัวคุณเองเป็นฝ่ายไปกระทำ มีใครคนหนึ่งกลับเข้ามาในชีวิตของคุณอีกครั้งหนึ่ง เอ่อ ความสัมพันธ์นี้ตัวเขามีเกณฑ์อาจจะไม่รู้นะ แล้วความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขามันก็จะ drop ลง drop ลง แต่ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับคนคนนั้นน่ะ ที่คุณกลับไปหาเขาที่มี passion ต่อกันน่ะ มันจะเป็นความสัมพันธ์ที่มีปัญหากันนะ แต่ก็เหมือนมี passion ต่อกัน นะคะ มันเป็นความสัมพันธ์ที่งงอ่ะ ซ้อนในซ้อน feel ประมาณนี้นะคะ เขาอาจจะไปซ้อน หรือคุณอาจจะไปซ้อนนะคะ มีแนวโน้มเป็นได้ทั้งสองทางนะ อืม เพราะนี่มันเป็นพลังงานทั่วไปนะคะ ที่เราอ่านกันนะ โอเค อ่ะ ทีนี้มาดูกันต่อนะคะ อ่ะ อีกนิดนึง ถ้าเป็นสถานะไม่ชัดเจน เขาจะมี moment ที่ดีๆกับคุณ มี passion ให้กับคุณ ทำมี reaction อะไรบางอย่างที่ทำให้คุณรู้สึกว่ามันนี่เป็นความรัก แต่สุดท้ายแล้วอยู่ๆเขาก็จะมี เขาก็จะทำอะไรบางอย่างให้ความสัมพันธ์นี้ drop และเงียบไปเอง แล้วเหมือนกับว่า อ้าว ก่อนหน้านี้สองสามวันนี้เหมือนคิดไปเองเหรอเนี่ย นะคะ อืม อ่ะ คนโสดชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์ค่ะ อืม อาจจะมีผู้ใหญ่ แนะนำใครให้คุณคนหนึ่ง คุณอาจจะไม่ได้เป็นแบบ คุณอาจ คุณได้ คุณอาจจะได้เจอเขาพบเขา แต่มันจะไม่ใช่ความรู้สึกที่เหมือนเป็น first love หรือรักครั้งแรก หรืออู้นี่เป็นพรหมลิขิต เป็นความรู้สึกที่ อืม ก็คุยได้นะคะ อืม จะมีผู้ใหญ่แนะนำใครคนหนึ่งมาให้รู้จักคุณนะคะ ทีนี้มาดูกันต่อที่สถานะไม่ชัดเจน ไพ่อยากบอกอะไรและสถานการณ์อะไรเพิ่มเติม มันมีความ มันจะเป็นปักของการน้อยอกน้อยใจ น้อยอกน้อยใจ น้อยเนื้อต่ำใจ ด้อยค่าต่างๆ ไพ่แนะนำว่าอย่าไปหลงกับสถานการณ์ อย่าไปด้อยค่าตัวเองนะคะ อืม อืม นี่คือสิ่งที่ต้องคำนึงเอาไว้ ต้องพยายามสร้างกำลังใจให้กับตัวเองนะคะ อย่าให้คนคนนึงเข้ามาทำให้คุณรู้สึกว่าคุณหมดค่าในตัวเองได้นะ อืม อ่ะ ทีนี้มาดูกันต่อที่คนมีคู่ โอ้โห The Tower เหรอ ใบแรก โอ้โห คนมีคู่มีเกณฑ์ที่จะเกิดปัญหากระทันหันเกิดขึ้น เพราะเป็นปัญหารักซ้อนเนี่ยแหละค่ะ อืม มีปัญหาเกิดขึ้น อาจจะไม่ถึงขั้นจับได้ แต่ว่าเป็นลักษณะที่เหมือนจะทะเลาะกันน่ะ จะทะเลาะกันมีปัญหากันนะคะ มีปัญหากัน ทะเลาะกัน ลักษณะเหมือนระแคะระคายก็ได้นะคะ ระแคะระคาย ระแคะระคาย แต่ยังไม่มีหลักฐานที่ชัดเจนจับได้ค่ะหนังคาเขา แต่แบบลักษณะที่เหมือนมีปากมีเสียงกันแน่ ทะเลาะกันแน่ค่ะ อืม แล้วก็บางคนมีปัญหากันเรื่องลูกเต้าด้วยนะคะ ก็คือมีปัญหากันเรื่องลูก เรื่องคนในบ้านพานกันไปหมดเลยในช่วงนี้ ยังไงก็ต้องระมัดระวังเรื่องของอารมณ์นะคะ โอเคค่ะ อ่ะ มาดูกันต่อ ชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์ค่ะ การงานของคุณ ชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์ เดอะมูนและราชินีถือดาบ เดอะเดวิล อืม การงานของคุณน่ะ มันเป็นอะไรที่มันเรียกว่า มันจะมีอุปสรรคทางด้านอารมณ์เข้ามาเยอะมาก อ่ะ อืม อารมณ์ของคนที่ไปร่วมงาน เอ่อ อารมณ์ของคนที่เราไปดีลงานด้วย ฟีลประมาณนั้นนะคะ อือฮึ เอ่อ แล้วก็ ใครที่หางานอยู่มีเกณฑ์ได้งานหรือไม่ยังเลยนะคะ แต่ละใบดูสิ อือฮึ ยากอยู่เหมือนกันนะคะ แล้วก็ ในช่วงนี้การงานของคุณ มันเป็นภาวะที่เหมือน อารมณ์ส่วนใหญ่เลยโดนบีบคั้น กดดันในเรื่องของอารมณ์ มันเลยทำให้งานของคุณไม่มีความก้าวหน้าหรือคืบหน้าไปมากกว่านี้นะคะ อ่ะ การเงินของชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์ค่ะ ชาลิออต หนึ่งเหรียญ โอ้ โอ้ มีโชคนะจ๊ะ ชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์นะคะ อ่ะ การเงินของคุณ ใครรอคอยเงินอยู่ โอ้ สองใบนี้ออกมา สิ่งที่รอคอยจะได้ค่ะ คุณจะได้เงินก้อนนะคะ แล้วก็แถมมีโชคด้วย การเงินยังมีกิน มีใช้ มีจ่ายอยู่นะคะ อืม การเงินโดยทั่วไป ใครอยากซื้อรถมีเกณฑ์ที่จะได้ซื้อ นะคะ สำเร็จด้วย มีโชคทางด้านที่ดินด้วย ที่ดินที่อยู่อาศัย นะคะ อืม ใครทำงานเกี่ยวข้องกับการเกษตรก็มีโชคทางด้านการเกษตร เรื่องงานอะ เรื่องงานอะ อืม การเงินทางด้านการเกษตรนะคะ คือมีคนมาซื้อสินค้าล็อตใหญ่อะไรอย่างนี้ด้วยนะคะ อืม โอเคค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะ ใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ แล้วก็ใครสนใจดูดวงส่วนตัวสแกน คิว อาร์ Code ได้เลยนะคะทุกคน โชคดีนะ สวัสดีค่ะ ช่วงนี้อัพคลิปช้าขออภัยนะ ไม่ค่อยสบาย <laughs> สวัสดีค่ะ